บทที่สิบแปดพรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเน อนาถปินทิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภัทันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะ อนุติตายะปริจิตายะสุสามารถายะเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาคตเม เอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอคีวาวิสังวาสัทถังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีทติ อสัมมุละโหกาลังกโรติอุตริงอปติ วิชันโตธัมมะโลกูปโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสามารถายะ อิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาอัตถิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเลหิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอัพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปานาอเวลาอัพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวลาอัพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุคลาอเวลาอัพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวปริยาปนาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุติอิไมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทธิโยอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพมนุสสาอเวลาอัพยาปชา อนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพวินิปติกาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุติ อิเมหิสัตหากาเลหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทัสหากาเลหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุริปุรัตติมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมาสัพเพปุรัตติยายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวลาอภยาปชาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะปุคลาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาปุรัตติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโย อเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะ ทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชา อนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลา อัพยาปชา อนีฆาสุขีตนังปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหะรันตุติ อิเมหิทัสหากาเลหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวัชเชตวาอปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะ วิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุ มาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิ อัตหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยะตีติเจโตสัพพพยา ปาทะ ปริยุทธาเนหิมุจจตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุยโยชนคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่ยี่สิบสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน